สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1078 เฒ่าพยากรณ์ ทันใดนั้นสตรีงามกลางหาวพลันไปมองกล่าวกับชายชราข้างๆคิ้วคู่งามขดย่นเป็นปมท่านแน่ใจหรือว่าเจ้าตัวน้อยทั้งสามนั่นจักปลอดภัยไร้เรื่องราวท่านเองก็สมควรรู้ดีว่าแม้ท่านจะเก็บเรื่องนี้ไว้จากเฉวียนไม่ได้ แต่ท่านก็ปิดนางมิได้นานนักหรอก ฟังจากคำของสตรีงามชายชราผู้นี้ที่แท้ก็คือผู้เฒ่าพยากรณ์ผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับสองความลับสวรรค์ ส่วนสตรีงามนางนี้ก็คือผู้สืบทอดของธุลีแดง แน่นอนว่าทั้งคู่กล่าวได้ว่าคือผู้สืบทอดรุ่นก่อนไม่ใช่ผู้สืบทอดรุ่นใหม่อีกต่อไป เวทีของยุคสมัยนี้ล้วนเป็นสถานที่สำหรับผู้สืบทอดในรุ่นปัจจุบันใช้โลดแล่นสิทธิสืบทอดของพวกมัน ข้าเองก็มิค่อยแน่ใจนักหรอก ได้ยินคำของสตรีงามชายชราที่เหม่อคิดอะไรไปเรื่อยพลันดึงสติกลับคืนพอรู้สึกตัวแล้วศีรษะก็ส่ายไปมาเบาๆกล่าวตอบออกไปด้วยน้ำเสียงจริงจัง หากให้คนอื่นมาเห็นฉากนี้เกรงว่าคงได้แปลกใจกันยกใหญ่ ผู้เฒ่าพยากรณ์ที่ได้รับการขนานนามว่าผู้หยั่งรู้ฟ้าดินกลับมีช่วงเวลาที่ไม่มั่นใจในบางสิ่งด้วยหรือ ที่ท่านกล่าวว่าไม่แน่ใจนี่มันหมายความเช่นใดกันแน่หรือท่านไม่แน่ใจตั้งแต่แรกแล้ว สตรีงามกล่าวว่าถามออกมาเสียงสูงเห็นชัดว่านางรู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับคำตอบขอไปทีของชายชรา เนื่องจากค่ายกลเคลื่อนย้ายข้ามภูมิภาคของภูมิภาคเบื้องบนทั้งหมดล้วนหยุดชะงักมิอาจใช้งานได้ เช่นนั้นข้าก็ไม่อาจส่งใครไปสืบความเบื้องล่างได้อีกข้าเองก็พยายามอ่านชะตาของเจ้าตัวเล็กทั้งสามนั่นแล้วทว่าตอนนี้ข้ากลับพบว่าชะตากรรมของพวกมันคล้ายมีเมฆหมอกอบดบังยากจะแลเห็นสิ่งใด ผู้เฒ่าพยากรณ์ผ่อนลมหายใจออกช้าๆค่อยกล่าวสืบต่อตอนนี้ที่ภูมิภาคเบื้องล่าง9ใน10ล้วนกำลังถูกเผ่าพันธุ์ปีศาจรุกรานอยู่แน่ม่านแห่งยุคมนุษย์ปีศาจสมควรเปิดขึ้นอีกครา ยามนี้ทุกเรื่องราวล้วนสับสนชะตาฟ้ากลายเป็นมิอาจอย่างถึงข้ามิอาจมองเห็นสิ่งใดได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกมันจะถูกส่งไปยังภูมิภาคเบื้องล่าง ข้าอ่านดวงชะตาของพวกมันทั้งสามแล้วพบว่าโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ของพวกมันกำลังรอคอยพวกมันอยู่ที่ภูมิภาคเบื้องล่าง ตอนแรกข้าเห็นสิ่งนั้นชัดเจน ทว่าบัดนี้กลับมิอาจแลเห็นอันใดได้อีก อันที่จริงตอนแรกข้ายังสงสัยมิน้อยว่าพวกมันยังมีวาสนาอันใดกับภูมิภาคเบื้องล่างอีก มาตอนนี้ข้าจึงได้รู้สึกว่าที่แท้ชะตาของพวกมัน สมควรเกี่ยวพันกับการกลับมาของเผ่าพันธุ์ปีศาจจากแดนเนรเทศ กล่าวถึงจุดนี้ผู้เฒ่าพยากรณ์ก็เผยรอยยิ้มขื่นขมหากเจ้าให้โอกาสข้าได้เลือกอีกครั้งข้าก็คงไม่สั่งให้อูหยิงพาพวกมันไปทิ้งไว้ที่เบื้องล่างหรอก ตอนนี้ข้าทำก็ได้แค่เชื่อมั่นในตัวพวกมันเท่านั้น นี่ท่านหมายความว่าตอนนี้พวกมันจะอยู่หรือตายท่านก็มิอาจบอกได้แล้วงั้นหรือ ใบหน้าของสตรีงามกลายเป็นบึ้งตึงกล่าวถามออกมาเสียงหนักกระทั่งยังฟังดูก้าวร้าวเอาเรื่องไม่น้อย เป็นเช่นนั้น ผู้เฒ่าพยากรณ์พยักหน้ารับด้วยใบหน้าจริงจัง ในขณะที่หน้างามจมลงและคล้ายคิดจะกล่าววาจาอะไรบางอย่างต่อนั้นเอง ได้เวลาแล้ว ทันใดนั้นเองชายชราพลันเงยหน้าขึ้นมามองดาราบนฟ้าสองตาพร่ามัวหากแต่ไม่นานสองตาพร่ามัวดั่งมีเมฆหมอกปกคลุมก็กลายเป็นคมกล้าทอประกายแสงเจ้าวับหนึ่ง ครู่ต่อมาพลันปรากฏกระบี่เล่มหนึ่งผุดโผล่จากความว่างเปล่า กระบี่เล่มนี้หากจะเทียบกับกระบี่ทั่วไปแล้ว กลับมีขนาดใหญ่กว่ากระบี่ปกติถึงเท่าตัวยามเมื่อพลังเซียนต้นกำเนิดของเท่าพยากรณ์ถ่ายทอดลงสู่ตัวดาบกลิ่นอายคมกล้าพลันกำจายออกมาสถานในบรรยากาศ ทันใดนั้นรังสีพลังก้าวสายปันใยไหมพุ่งออกมาจากตัวกระบี่ปานสายฟ้าพวกมันห้อมล้อมเวียนวนรอบตัวกระบี่อย่างลี้ลับรอบหนึ่งก่อนที่จะเหินทะยานขึ้นไปบนฟ้า นี่น่าหรือกระบี่ก้าวสวรรค์ ตอนนี้เองความสนใจของสตรีโฉมงามก็อดไม่ได้ที่จะไปหยุดอยู่ที่กระบี่ในมือชายชราสองตาของนางยังเปล่งแสงสว่างจ้าออกมา กระบี่ก้าวสวรรค์นั้นก็เป็นหนึ่งใน10ยอดศาสตราเซียนเช่นกัน และในบรรดาศาสตราเซียนผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง10นั้นยอดศาสตราเซียนประเภทกระบี่ก็มีเพียง2เล่มเท่านั้นหนึ่งคือกระบี่ไร้ลักษณ์อีกหนึ่งก็คือกระบี่ก้าวสวรรค์เล่มนี้นี่เอง เปรียง วุ้มมม เสียงสนั่นปานอัศนีฝั่งดาผัดไปทั่วยอดเขาหิมะเป็นรังสีกระบี่ก้าวสายปานใยไหมที่พุ่งออกจากกระบี่ก้าวสวรรค์ที่เหินขึ้นไปบนฟ้าเปล่งอานุภาพลี้ลับหนึ่งจนฟ้าเบื้องบนเริ่มแปรเปลี่ยนสีมองไปพวกมันคล้ายดั่งสะพานเชื่อมระหว่างสวรรค์และโลกอยู่บ้าง ประสานฟ้าดิน รังสีกระบี่ก้าว สายยังเชื่อมฟ้ากับกระบี่เอาไว้แต่ละรังสีพลังเคลื่อนไหวสายไปมาดั่งมังกรเทพยดากลิ่นอายพลังฟ้าดินหนาแน่นเข้มข้นนักไม่นานมวลพลังฟ้าดินหนึ่งก็ค่อยๆตลบอบอวลไปทั่วยอดเขา ขณะเดียวกันกับที่พลังฟ้าดินเริ่มตลบไปทั่วยอดเขาลวดลายและอักขระโบราณอันสลับซับซ้อนบนแท่นศิลาที่ทั้ง7คนนั่งขัดสมาธิอยู่ก็คล้ายจะหวนกลับมามีชีวิตอีกครั้งพวกมันส่องแสงสว่างเจิดจ้าหลังได้รับพลังฟ้าดินจากกระบี่ก้าวสวรรค์ และแทบจะพร้อมกันกับที่อักขระวนกลับมามีชีวิต กลิ่นอายพลังอันน่าสะพรึงกลัวปานุสุกาสุยาการจากยุคบรรพกาลอันเก่าแก่โบราณพลันเอ่อล้นออกมาจากความว่างเปล่าปกคลุมไปทั่วยอดเขาอันมีหิมะสีขาวหนาทึบมวลหิวเริ่มสั่นไหวสะเทือนคล้ายกำลังจะเดือด นี่มัน มหาค่ายกลเปลี่ยนชะตาเย้ยฟ้าหกทวารา เมื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังอันน่าเกรงขามเก่าแก่โบราณสีหน้าสตรีงามเปลี่ยนไปทันใดยามนางมองไปยังกระบี่ก้าวสวรรค์ในมือชายชราอีกครั้งในแววตากลับฉายชัดออกมาถึงความหวาดกลัว แน่นอนว่าสิ่งที่นางหวาดกลัวไม่ใช่พลังของเท่าพยากรณ์และพลังอำนาจอันน่าเกรงขามของกระบี่ก้าวสวรรค์ในมือของชายชรา แต่เป็นผู้ที่หลอมสร้างกระบี่ก้าวสวรรค์เล่มนี้ขึ้นมา และผู้ที่มีความสามารถอันน่าพรั่นพรึงถึงขั้นหลอมกระบี่ทรงอานุภาพสถานฟ้าดินนี้ก็คือผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่ง เซียนกระบี่ฟงชิงหยาง ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันโลกล่าล้วนเข้าใจกันไปว่าศาสตราเซียนหมื่นอาคมรวมถึงกระบี่เก้าสวรรค์นั้นถูกหลอมสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์คนหนึ่ง แต่แทบจะไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลยว่าในบรรดายอดศาสตราเซียนหรือศาสตราหมื่นอาคมเซียนทั้ง10ชิ้นมีเพียง9ชิ้นเท่านั้นที่เป็นผลงานชั่วชีวิตของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์ผู้นั้น และเหตุผลเดนนียวที่ทำให้ปรมาจารย์จารึกเซซียนผู้นั้นสามารถยกระดับขอบเขตศาสตร์แห่งการจารึกอาคมเซียนจากขอบเขตเทียมสวรรค์ให้กลายเป็นระดับสวรรค์ได้เพราะมันศึกษากระบี่เก้าสวรรค์เล่มนี้จนบังเกิดความรู้แจ้งสุดท้ายจึงได้สร้างศาสตราหมื่นอาคมเซียนของตัวเองขึ้นมา และพวกมันก็คือศาสตราหมื่นอาคมเซียนอีก9ชิ้นนอกเหนือจากกระบี่เก้า สวรรค์ ในบรรดาศาสตราหมื่นอาคมเซียนทั้ง9นั้น พวกมันยากจะแบ่งแยกสูงต่ำเพราะมีความสามารถแตกต่างกันไปตามรูปแบบการใช้งานอันเป็นเอกลักษณ์และในบางแง่มุมพวกมันก็นับว่ามีพลังอานุภาพเหนือกว่าศาสตราหมื่นอาคมเซียนเล่มแรกของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอยากกระบี่เก้าสวรรค์เสียอีก และเรื่องราวทั้งหมดนี้คือความลับที่แทบไม่มีผู้ใดล่วงรู้ มหาค่ายกลเปลี่ยนชะตาเย้ยฟ้าหกทวาราก็เป็นมหาค่ายกลที่ผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งหมอกพิรุณฟงชิงหยางเหลือทิ้งไว้เช่นกัน และการเปิดใช้งานมหาค่ายกลนี้ยังต้องพึ่งกระบี่เก้าสวรรค์เรียกว่าตัวมหาค่ายกลมีความเกี่ยวพันกับกระบี่เก้าสวรรค์อย่างลึกล้ำในตอนนั้นเมื่อผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้อย่างหมอกพิรุณข้ามผ่านทันสวรรค์ได้สำเร็จก็ใช้เวลาที่เหลือทิ้งมรดกตกทอดมหาค่ายกลรวมถึงกระบี่เก้าสวรรค์เล่มนี้เอาไว้ก่อนทะยานขึ้นสู่สวรรค์ ต่อมาเมื่อไร้เซียนกระบี่ฟงชิงหยางเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ก็เหมือนพยัคฆ์ไร้เขี้ยวถูกสามลัทธิผนึกกำลังกันบุกจู่โจมฆ่าล้างอย่างอำมหิตทำให้กระบี่เก้าสวรรค์เองก็ตกไปอยู่ในมรสุมแห่งการช่วงชิงจนเปลี่ยนมือไปเรื่อย และตอนนั้นเอง ปรมาจารย์จารึกเซียนที่บรรลุถึงระดับสวรรค์คนแรกก็บังเอิญได้รับกระบี่เก้าสวรรค์มาหลังจากศึกษากระบี่เล่มนี้นานปี ในที่สุดมันก็สามารถยกระดับความเข้าใจในศาสตรการจารึกอาคมจนบรรลุระดับสวรรค์ได้สำเร็จจึงเริ่มสลักจารึกอมคมสร้างศาสตราหมื่นอาคมเซียนอีก9เล่มออกมา หลังจากวันเวลาผ่านไปกระบี่เก้าสวรรค์ก็ถูกสืบทอดเปลี่ยนมือมาเรื่อยสุดท้ายก็ได้ตกมาอยู่ในมือของผู้เฒ่าพยากรณ์หลังจากที่มันพยายามตามหาอยู่นานปี ด้วยเหตุนี้มันจึงสามารถเปิดใช้งานมหาค่ายกลเปลี่ยนชะตาเย้ยฟ้าหกทวราได้ พลังไร้สภาพอันลี้ลับยากมองเห็นขุมหนึ่งผุดโผล่จากอากาศว่างเปล่าบนแท่นศิลาทั้งเจ็ดพวกมันไหลเวียนไปตามวงจรพลังของมหาค่ายกลเปลี่ยนชะตาเย้ยฟ้าหกทวาราก่อนที่จะม้วนวนควบรวมก่อเกิดแสงพลังพิสดารขุมหนึ่งกลางค่ายกลสุดท้ายก็แตกตัวแยกออกเป็นลำแสงเจ็ดสายพุ่งเข้าสู่ร่างของคนทั้งเจ็ดที่นั่งขัดสมาธิอยู่ ขณะเดียวกันนั้นเองทั้งขุนเขาหิมะก็สถานสะเทือนปานเปลือกโลกกำลังเคลื่อนตัวมวลหิมหาศาลเคลื่อนขยับไปมาราวไร่รำในวันนี้ชะตากรรมของคนทั้งเจ็ดก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล และในวันนี้ชายหนุ่มหญิงสาวทั้งเจ็ด ก็จะถือกำเนิดใหม่ในฐานะอัจฉริยะปีศาจบนยอดเขาหิมะในตอนเหนืออันห่างไกลแห่งนี้รอคอยวันเวลาที่จะเปล่งประกายเฉิดฉายไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าในอนาคต ทางตอนเหนือของนครแห่งบาป หืม คนเยอะขนาดนี้เชียว หลังเหินร่างทะยานข้ามฟ้าเหนือม่านเมฆไปพักหนึ่งในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็แลเห็นผู้คนมากมายจากทุกทั่วสารทิศกำลังเหินกันให้ควักใต้ม่านเมฆเบื้องล่างทั้งหมดรีบร้อนกันไปราวกับมีโรงทานแจกอาหารกลางวันฟรีทางตอนเหนือ ดูเหมือนว่าเสน่ห์ของคลังสมบัติที่เหลือทิ้งไว้โดยเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนนั้นจะยอดเยี่ยมจริงๆต้วนหลิงเทียนย่อมทราบว่าผู้คนเบื้องล่างกำลังเร่งรุดเดินทางไปที่ใดไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปยังคลังสมบัติที่เหลือทิ้งไว้โดยยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนแน่นอน เป็นธรรมดาที่เขาจะรู้เรื่องนี้เพราะเขาเองก็เป็นหนึ่งในผู้คนมากมายที่ได้รับทราบข่าวลือจากนครแห่งบาปเรื่องที่ว่ามีคลังสมบัติของเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนปรากฏขึ้น โดยปกติแล้วสิ่งของที่ตัวตนระดับเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนเหลือทิ้งไว้ย่อมไม่ธรรมดาแน่นอนว่าย่อมมีอำนาจดึงดูดใจผู้คนอย่างมหาศาล คนของพันธมิตรอีกาดมินงั้นหรือ ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งใต้ม่านเมฆดึงดูดความสนใจไป นั่นเพราะชุดเครื่องแต่งกายของพวกมันเป็นอะไรที่เขาคุ้นตานักชุดเครื่องแบบของกองกำลังพันธมิตรอีกาทมิละ หน้าสุดของกลุ่มคนจากอีกาดมินปรากฏร่างชายชราในชุดลำลองสีดำแลดูธรรมดายืนอยู่ เจ้านั่นผู้นำอีกาดมินงั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนคาดเดาตัวตนของชายชราคนนั้นในหัวทันที6 เดือนที่แล้วหลังจากเขาฆ่าเจียวจ้านรองผู้นำอีกาดมินไปก็ไม่มีคนของอีกาดทมินขนไหนคาชชากอสัวฆ่าชิงทรัพย์ผู้คนที่บาดเจ็บหลังการประลองในนครแห่งบาปอีกเลยราวกับพวกมันจะเปลี่ยนเป็นคนดีและซื่อตรงในชั่วข้ามคืน ตอนแรกต้วนหลิงเทียนคิดว่าที่คนของอีกาดมินกลายเป็นเรียบเรียบร้อยร้อยไม่กล้าก่อการอะไรเป็นเพราะผู้นำของพวกมันไม่อยู่ ทว่าต่อมาหลังจากที่เขาได้ยินว่าผู้นำของอีกาดมินกลับมาแล้ว พวกมันก็ไม่ได้ออกตามหาล่าตัวเขาแต่อย่างใด ไม่เพียงแต่จะไม่สร้างปัญหาอะไรให้เขาหลังผู้นำของอีกาดมินกลับมาคนของพันธมิตรอีกาทมินทั้งหมดก็เหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ไม่ก่อการชั่วร้ายอะไรในนครแห่งบาปอีกเลย อันที่จริงยังเห็นคนของอีกาทมินออกมาเดินเพ่นพ่านในนครแห่งบาปน้อยลงมาก ในช่วงเวลานั้นผู้คนในนครแห่งบาปลือกันว่าผู้นำพันธมิตรอีกาดมินหวาดกลัวเขามากจึงกลายเป็นเรียบร้อยไม่คิดก่อการอะไรอีกต่อไป เมื่อคนของอีกาดมินไม่ออกมาก่อกรรมทำชั่วในนครแห่งบาปต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้เพ่งเล็งไปที่พวกมันอีกเลยทำราวกับจะสมานฉันท์กันในเวลาชั่วข้ามคืน ด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนจึงหงุดหงิดไม่น้อย คนของอีกาดมินกลายเป็นเรียบร้อยร้อยแบบนี้แล้วเขาจะหาเรื่องฆ่าพวกมันเพื่อกลืนกินพรสวรรค์รากวิญญาณได้อย่างไร เช่นนั้นเขาจึงได้แต่ไปหาโจรร้ายคนอื่นในนครแห่งบาปเพื่อกลืนกินพรสวรรค์รากวิญญาณไม่เคยลงมือกลืนกินพรสวรรค์รากวิญญาณของคนอื่นตามอำเภอใจแม้แต่ครั้งเดียว ผู้ที่ถูกเขากลืนกินพรสวรรค์รากวิญญาณล้วนแล้วแต่เป็นคนชั่วที่สมควรโดนดี เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นคนมีหลักการ ฟูม หลังเหลือบมองคนของอีกาดมินผ่านอีกรอบหนึ่งต้วนหลิงเทียนก็ครั้นสนใจอะไรพวกมันอีกร่างเหินทะยานออกไปปานดาวตกพาดฟ้าในยามค่ำคืนมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปด้วยความเร็วสูง ทางตอนเหนือของนครแห่งบาปตอนนี้ นับว่ามีผู้คนมารวมกันอุ่นหนาฝาคั่งนัก ทั้งหมดลอยร่างอยู่รอบๆเขาลูกหนึ่ง กล่าวให้ชัดคือมารวมตัวกันรอบๆความว่างเปล่าจุดหนึ่งของขุนเขา ในความว่างเปล่าที่ว่ายามนี้คล้ายมีรอยปริแตกมองไปคล้ายประตูที่แหวกเปิดท่ามกลางความว่างก็ไม่ปานปรากฏอยู่ และหากผู้ใดอยากทราบว่าภายในรอยแตกดังกล่าวมีอะไรคงยากที่จะล่วงรู้ได้เพราะไม่อาจแลเห็นสิ่งใดได้ทั้งสิ้น ข้างในรอยแยกนี้คือคลังสมบัติของยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่เหลือทิ้งไว้จริงๆหรือไฉนข้ารู้สึกใจไม่ค่อยดีอย่างไรก็ไม่ทราบยามมองไปยังรอยแยกหน้าขนลุกนั่น ท่ามกลางผู้คนมากมายชายวัยกลางคนที่แลดูไม่โดดเด่นคนหนึ่งกล่าวออกสองตาหยีมองไปยังรอยแตกท่ามกลางความว่างเปล่าด้วยความหวั่นกลัว ข้าเองก็รู้สึกสังหรณ์ใจอย่างไรชอบกลรอยแยกนี้กลับอยู่กลางอากาศ มองไปยังคล้ายปากกระหายเลือดของสัตว์ร้ายที่กำลังรอกลืนกินผู้คน ชายอีกคนที่อยู่ข้างๆชายวัยกลางคนกล่าวออกด้วยความหวั่นใจ คลังสมบัติที่ยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนเหลือทิ้งไว้ในอดีตทางเข้าของพวกมันเป็นเช่นนี้ด้วยหรือ หลายคนอดไม่ได้ที่จะพึมพำด้วยสงสัย เมื่อ100 ปีก่อนข้ามีวาสนาได้เข้าไปแสวงโชคในคลังสมบัติที่ยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนเหลือทิ้งไว้ ด้านในนั้นมีสมบัติเลิศล้ำสมกับเป็นสิ่งของเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนจริงๆอย่างไรก็ตามแม้ด้านในจะเต็มไปด้วยค่ายกลอันใดมากมาย ทว่าทางเข้าของมันกลับธรรมดานัก ห่างจากรอยแยกกลางอากาศที่แลดูน่ากลัวอย่างที่เห็นกันอยู่มาก ชายชราที่แลดูผ่านอะไรมามากคนหนึ่งกล่าวออกในวาจายังเผยความหวาดกลัวต่อรอยแยกเบื้องหน้าชัดเจน ข้าว่าพวกเจ้ากังวลกันไปเกิดเหตุหรือไม่ ทันใดนั้นชายวัยกลางคนพลันกล่าวแทรกขึ้นมาพวกเจ้ามีเห็นหรือว่าผู้นำพันธมิตรระดับสูงอย่างพันธมิตรเจ็ดสังหารพันธมิตรพันศาและพันธมิตรหมื่นโบราณยังกล้าเข้าไปโดนไม่กลัวอันใด หากมีอันตรายอันใดอยู่ด้านหลังรอยแยกนั่นจริงมีหรือตัวตนระดับนั้นจะกล้าเข้าไปง่ายๆและวาจานี้ของมันก็เป็นที่เห็นด้วยของผู้คนไม่น้อยใช่หากกระทั่งผู้นำพันธมิตรที่มีฐานะสูงส่งทั้งสามของนครแห่งบาปยังเข้าไปแสวงโชคเช่นนั้นพวกเรายังจะกลัวอันใด นั่นสิมิใช่หากยอดฝีมือที่ไร้กาจระดับแนวหน้าของนครแห่งบาปเหล่านั้นเข้าไป อันตรายใดๆก็ไม่พ้นต้องถูกจัดการหมดสิ้นหรือไรยังจะเหลือมาถึงพวกเราอีกหรือ ข้าก็ว่างั้น มีคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆหากแต่ยังไม่มีใครกล้าประเดิมเข้าไปในรอยแยกเป็นคนแรก เพราะสุดท้ายแล้วรอยแยกเบื้องหน้าก็เป็นอะไรที่ทุกคนคาดเดากันไปเองว่าอาจจะเป็นทางเข้าของคลังสมบัติยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนเท่านั้น จะใช่แน่หรือไม่ก็ไม่มีใครมั่นใจ และสิ่งที่ไม่รู้ย่อมน่ากลัวที่สุด ทุกคนรู้ความจริงข้อนี้ดี ด้วยเหตุนี้ถึงแม้จะมีคนมารวมตัวกันที่นี่มากมายแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไป สมบัติในคลังสมบัติของยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนนั้นล้ำค่าน่าสนใจแต่หากให้เทียบกับหนึ่งชีวิตของตัวเองแล้วเกรงว่าจะยังไม่สำคัญพอ ไม่เป็นไรหากไม่ร้ายแรงถึงตาย แต่ถ้าตกตายไปแล้วย่อมไม่เหลืออะไรเลย เฮ้ ในเมื่อพี่ชายท่านนี้กล่าวว่าพวกเราอย่าได้กังวลจนเกินเหตุ เช่นนั้นใหญ่พี่ท่านไม่เปิดคนแรกเลยเล่า ทันทีที่พี่ท่านโดดเข้าไปข้าจักโดดตามเข้าไปเลยเป็นไร ทันใดนั้นพลันมีชายหนุ่มคนหนึ่งหันไปกล่าววาคำกับชายวัยกลางคนที่เอ่ยถึงเรื่องกังวลเกินเหตุขึ้นมา และวาจาของมันก็ชักนำสายตาของมวลชนที่ได้ยินเรื่องราวให้หันไปจับจ้องมองชายวัยกลางคนคนดังกล่าวเพื่อรอฟังคำตอบทันทีใช่เมื่อครู่เจ้าถามว่าพวกเราใช่กังวลเกินเหตุหรือไม่ เช่นนั้นใหญ่ผู้กล้าเช่นเจ้ามิเข้าไปประเดิมก่อนเล่า เอ้า รออันใดยังไม่เข้าไปอีกมิใช่เมื่อครู่เจ้ากล่าวราวกับมันไม่มีอันใดน่ากังวลมิใช่หรือไร นั่นสิมิใช่เจ้าบอกว่ายอดฝีมือชนชั้นผู้นำสามพันธมิตรใหญ่ของนครแห่งเรายังเข้าไปอย่างไม่กลัวอันตรายหรือไรไฉนเจ้าไม่เข้าไปด้วยเลยเล่า อะไรอะไรที่แท้เจ้าไม่กล้าหรอกหรือ ผายลมสุนัขมารดาเจ้าที่หลังหากตัวเจ้าเองยังกลัวอยู่ก็อย่าได้เสอะมาบอกผู้อื่นว่าอย่าได้กังวล กล้าพูดมาได้ไม่อายปาก เรียกว่ามวลชนต่างถล่มวาจาใส่ชายวัยกลางคนที่กล่าวออกมาก่อนหน้าปานระเบิดลง เจอกับวาจาดุร้ายเผ็ดร้อนที่ประดังถล่มเข้ามาชายวัยกลางคนที่ทำเป็นพูดดีก่อนหน้าถึงกับหน้าซีดที่มันกล่าวออกไปแบบนั้นเพียงคิดให้ผู้อื่นเข้าไปกันก่อนเท่านั้นจะได้รู้ว่าที่แท้ปลอดภัยหรือไม่ เพราะจนถึงตอนนี้ ก็มีเพียงแค่ยอดฝีมือระดับสูงๆจากกองกำลังพันธมิตรที่ไร้กาจของนครแห่งบาปเท่านั้นที่หาญกล้าเข้าไปในรอยแยกดังกล่าวรอยแยกที่พวกมันคิดว่าสมควรเป็นทางเข้าของคลังสมบัติยอดฝีมือเซียนสวรรค์เก้า เปลี่ยน ส่วนผู้ฝึกตนพเนจรจากพันธมิตรที่ไม่เข้มแข็งทั้งผู้ที่ไร้สังกัดไม่กล้าเข้าไปทั้งสิ้น สุดท้ายแม้จะโดนผู้คนกล่าววาจาเสียดสีทั้งหัวเราะเยาะจนไม่มีชิ้นดี แต่ชายวัยกลางคนที่กล่าวห้าวหาญเมื่อครู่ก็ได้แต่ทำตัวลีบๆไม่พูดไม่จาและไม่บ้าจี้โดดเข้าไปในรอยแยกนั่น ถึงแม้มันจะรู้สึกอายจนอยากแทรกแผ่นดีหนีที่โดนถล่มคำหยันหยามใส่แต่อับอายเพียงเท่านี้ก็ไม่อาจเทียบได้กับชีวิตมัน เฮ้ นั่นชายชุดดำ ทันใดนั้นเองพลันมีเสียงหนึ่งโพล่งขึ้นมาดังลั่นทำให้ผู้ฝึกตนพเนจรที่มามุงออกรอบๆรอยแยกท่ามกลางความว่างเปล่าตกใจอยู่บ้าง หลังจากนั้นทุกคนก็ไม่คิดเยาะเย้ยชายวัยกลางคนหน้าเสียอีกต่อไปเพียงหันไปมองเจ้าของเสียงที่โพล่งออกมาดังลั่นเมื่อครู่ก่อนที่จะหันมองไปตามสายตาของมัน มีร่างหนึ่งกำลังโรยตัวลงมาจากม่านเมฆ คนผู้นี้มาในชุดคลุมลมดำที่ปกปิดร่างกายมิดชิดนัก กระทั่งใบหน้าก็ไม่อาจแลเห็นได้ชัดเจน ข้ามิรู้ว่านั่นจักใช่ชายชุดดำตัวจริงหรือไม่ หลายคนอดไม่ได้ที่จะสงสัย หากเป็นชายชุดดำตัวจริงไม่รู้ว่าจะกล้าเข้าไปในรอยแยกนั่นหรือเปล่า บางคนก็กล่าวออกมาด้วยสงสัย ชายชุดดำที่เพิ่งปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนที่มุงล้อมรอยแยกกลางอากาศย่อมไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นต้วนหลิงเทียน เอง ต้วนหลิงเทียนนั้นมาถึงที่นี่ได้สักพักแล้วหากแต่เขาเลือกจะเงี่ยหูฟังบทสนทนาโดยรอบก่อนจนได้รู้ว่าตอนนี้ผู้นำพันธมิตรเจ็ดสังหารผู้นำพันธมิตรพันศาและผู้นำพันธมิตรหมื่นโบราณได้เข้าไปในรอยแยกที่บังเกิดขึ้นท่ามกลางความว่างเปล่าที่ทุกคนสงสัยว่าเป็นคลังสมบัติของยอดฝีมือเซียนสัวระก้าวเปลี่ยนนั่นแล้ว และกลุ่มคนที่ยังออมุงกันอยู่ไม่กล้าเข้าไปนั้นล้วนแต่ไม่มั่นใจทั้งสิ้นว่ารอยแยกท่ามกลางความว่างนี้ที่แท้จะใช่ทางเข้าคลังสมบัติยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนจริงๆหรือไม่ ถ้าพวกมันกลัวตายแล้วจะถ่อมาที่นี่ทำอะไร ต้วนหลิงเทียนถึงกับพูดไม่ออกอยู่บ้าง ก่อนที่เขาจะปรากฏตัวออกมาเขาก็ได้ขอให้ผู้เฒ่าหัวช่วยตรวจสอบดูแล้ว รอยแตกกลางอากาศนั่นคือรอยแยกมิติที่จักนำเจ้าไปสู่ระนาบเทียม และนี่คือคำตอบที่ผู้เฒ่าหัวกล่าวบอกเขา พอได้ยินคำตอบนี้ของผู้เฒ่าหัวต้วนหลิงเทียนก็ต้องตกใจเป็นธรรมดายังอดไม่ได้ที่จะยิงคำถามกลับไปยังผู้เฒ่าหัวทันทีท่านผู้เฒ่าหัวข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้ท่านก็เคยบอกข้าว่าภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแห่งนี้ก็คือระนาบเทียมไม่ใช่หรือ ก็ใช่ สำหรับคำถามนี้ผู้เฒ่าหัวก็ตอบกลับมาทันทีเช่นกันภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแห่งนี้เป็นระนาบเทียมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสำหรับระนาบเทียมที่อยู่ด้านหลังรอยแตกนั่นมิใช่ระนาบเทียมที่เกิดขึ้นเองแต่เป็นระนาบเทียมจากฝีมือของมนุษย์ ในระนาบโลกิยะทั้งมวลเมื่อใดก็ตามที่มีคนข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จ พลังในร่างก็จะเปลี่ยนแปลงไป ถึงแม้มันจะยังมิได้เป็นพลังอมตะก่อนกำเนิดโดยสมบูรณ์แต่ก็มีอำนาจมากพอจะสร้างระนาบอิสระบนระนาบโลกิยะที่อาศัยอยู่ได้อย่างไม่ยากเกินแรง และระนาบอิสระนั่นมินานก็จะพัฒนาไปเป็นระนาบเทียมไปในที่สุด เช่นนั้นจึงกล่าวได้ว่าระนาบเทียมที่อยู่เบื้องหลังรอยแยกมิตินี้ก็เป็นระนาบเทียมที่เกิดขึ้นจากเซียนสวนระก้าวเปลี่ยนที่ได้ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์จริงๆอย่างไรก็ตามระนาบเทียมเบื้องเหืองห้างรอยแยกมิตินั่นก็มิใช่ว่าจะเป็นคลังสมบัติที่มันเหลือทิ้งไว้เสมอไป แต่แน่นอนว่ามิใช่ว่าจะเป็นก็มิได้หมายความว่าจะมิใช่ อย่างไรก็มีโอกาสไม่น้อยที่มันอาจจะเป็นคลังสมบัติที่เหลือไว้จริงๆเพราะเจ้าต้องทราบด้วยว่าแม้จะข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้แล้ว แต่คิดใช้พลังฉีกเปิดห้วงมิติและสร้างระนาบเทียมเช่นนี้ก็ต้องทุ่มเทลงแรงมิใช่น้อย โดยปกติแล้วผู้ที่ยินดีทุ่มเทลงแรงทำถึงขนาดนี้ก็สมควรทำเพื่อเก็บมรดกชั่วชีวิตของตัวไว้ให้ชนรุ่นหลังทั้งผู้สืบทอดและแน่นอนว่าสิ่งของบางชิ้นที่มันเหลือทิ้งไว้ ก็อาจเป็นสมบัติชั้นยอดสำหรับผู้คนในระนาบโลกียะ นี่คือคำตอบของผู้เฒ่าหัว หลังได้ยินคำตอบของผู้เฒ่าหัวแล้วต้วนหลิงเทียนจึงโรยตัวลงมาจากฟ้าเหนือเมฆ และเตรียมเหินร่างเข้าสู่รอยแตกท่ามกลางความว่างที่เป็นรอยแยกมิตินำไปสู่ระนาบเทียมที่ผู้เฒ่าหัวว่า และจากคำของผู้เฒ่าหัวเขาก็ได้รับรู้ข้อมูลสำคัญมากเรื่องหนึ่ง ยอดฝีมือที่ทิ้งระนาบเทียมแห่งนี้เอาไว้ไม่ใช่แค่เซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนหากแต่เป็นเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ต้องทราบด้วยว่าเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ยังไม่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์กับเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่สามารถข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ไปแล้วนั้นเป็นอะไรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อย่างแรกนั้นเพียงมีพลังอำนาจใกล้เคียงกับเซียนอมตะในแง่ของระดับพลังบ่มเพาะ หากทว่าอย่างหลังนั้นถือเป็นเซียนอมตะไปแล้วครึ่งหนึ่ง และกว่า9ส่วนของระนาบเทียมแห่งนี้ที่ตัวตนดังกล่าวลงแรงสร้างขึ้นสมควรเป็นคลังสมบัติของมันก่อนที่จะขึ้นสู่ระนาบเทวโลกแล้วจริงๆและในคลังสมบัติย่อมมีมรดกและทรัพยากรรวมถึงสมบัติคู่กายอยู่เช่นกัน พวกเจ้าว่าชายชุดดำจะกล้าเข้าไปในรอยแยกนั่นหรือไม่ เรื่องนี้มันก็พูดยากไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่มีรู้ว่านั่นจักใช่ชายชุดดำตัวจริงหรือไม่ ต่อให้เป็นตัวจริงก็มิน่าจะกล้าเข้าไปในรอยแยกท่ามกลางความว่างเปล่านี่หรอก ข้าว่ามันก็น่าจะเป็นเช่นนั้น พวกเจ้ามีเห็นหรือว่ากระทั่งชนชั้นผู้นำและตัวตนระดับสูงของพันธมิตรอำนาจทรราชก็ยังมิกล้าเข้าไปในรอยแยกนั่นเลย แล้วพวกเจ้าคิดว่าชายในชุดดำผู้นี้จะมีความกล้าหาญเหนือผู้นำพันธมิตรอำนาจทรราชหรือไร บทสนทนาของผู้คนเหล่านี้ต้วนหลิงเทียนย่อมได้ยินผ่านหูหมดสิ้น คนส่วนใหญ่กำลังตั้งคำถามกันว่าเขาใช่ชายชุดดำตัวจริงหรือไม่กระทั่งยังอยากรู้นักว่าเขาจะกล้าเข้าไปในรอยแยกท่ามกลางความว่างนี้หรือเปล่า ผู้นำพันธมิตรอำนาจทรราชงั้นเหรอ มีบางถ้อยคำที่ทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกสนใจหลังได้ยินเขาจึงหันไปมองตามเป้าสายตาของคนกลุ่มใหญ่ทันที ที่นั่นปรากฏคนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันอยู่ ผู้ที่ลอยร่างนำหน้ากลุ่มคนดังกล่าวเป็นชายร่างสูงและดูกำยำแข็งแกร่งหนวดเคราดกเฟิ้มมาในชุดผ้าแพรแวววับหว่างคิ้วไร้โทสะอารมณ์ใดๆแต่ให้ความรู้สึกเข้มแข็งน่าเกรงขามเพียงมองก็บอกได้ว่าเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงส่งมานาน เจ้านั่นน่าเหรอผู้นำพันธมิตรอำนาจทรราชเฉินเฉวียนป้า ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ เฉินเฉวียนป้าผู้นำพันธมิตรอำนาจทรราชยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์5เปลี่ยนพลังฝีมือติดอยู่ในอันดับที่50ของรายนามยอดเซียน นอกจากนี้ในนครแห่งบาปพันธมิตรอำนาจทรราชยังเป็นกองกำลังพันธมิตรของผู้ฝึกตนไร้สังกัดที่ทรงพลังไม่น้อยเพียงอ่อนแอกว่าก็แค่พันธมิตร7สังหารพันธมิตรพันศาและพันธมิตรหมื่นโบราณเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนยังคงจดจำได้ดี ว่าโรงเตี๊ยมที่เขเข้าพักแห่งแรกอันเรียกว่าโรงเตี๊ยมยินดีต้อนรับนั้นมันก็เป็นกิจการที่อยู่ภายใต้การดูแลของพันธมิตรอำนาจทรราช